เอาชนะตนคืออะไรวะ ท่านเคยมีความปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งบ้างไหมท่านถามกลับนะพระพุทธเจ้าท่านถามกลับ เวลาที่ท่านมีความปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มากท่านย่อมทิ้งความเป็นตัวตนของตนไปใช่ไหมโอ้เห็นชัดเลยว่า นะ เวลาที่เรามีความปรารถนาสิ่งใดนั่นแหละผู้ที่สามารถเอาชนะตัณหาของตนได้นั่นแหละ นะเรียกว่าผู้ที่เอาชนะตน โอ้เศรษฐีทั้ง30เนี่ยพากัน เห็นด้วยเลยนะ ว่าแต่เราจะเอาชนะ ตัณหาได้ยังไงนะก็สอนเรื่องทาน นะ เรื่องทานเรื่องศีลนะ เรื่อง อานิสงส์ของทานและศีลเรียกว่าสวรรค์ ธรรมะบทนี้เรียกว่าอนุปุพพิคถา นะทานคือใจที่สลัด ใจที่สละใจที่คลายความยึดมั่นถือมั่น นะ ศีลคือความรับผิดชอบทาน